จ้าพี่น้อง
น้องเมฆเอ้ยสบายดีพี่น้องสุขุสุคนน้องเมฆอยากกินขนมบ่ เออกินนมบ่
พ่อหวันเพิ่นโทรหาให้มาแกะดินบล็อกให้ ซื้อดินบล็อกน้ำคนน้อยบ่
อันนั้นเขาแบ่งอยู่น้ำปนน้อย
ก่อนเนาะ
ร้อยก้อนนี่แหละนะ
มาก่อห้านเพิ่มนี่ค่ะว่า
เอามาอันเอามันใหญ่โพดแล้วเอาสิยุบเอามาอีกเพื่อ ประตูหัวทางจังบ่เปลือง
ทางข้างนี่บ่หรือเบื้องหน้า
ทางในเออทางข้างๆอะไรอาจจะเอน้องเมฆ
แม่นแล้วมันกว้างโพด
แนๆน้องเมฆ
มันกวง่โพดแล้วมันจากพะโลมันก็เปลืองนำนาง
แม่นแล้ว
แต่เฮากับบ่มีเฮาก็เนาะ
เมฆเอ้ย จะเอ
พี่ได้มาอุ้มน้องเมฆเลย
พอดีเขานางได้มาอุ้มน้องเมฆ ผู้ไปใส่
คนอยู่ผู้บ่ปะอยากไปเบิ่งปะ
ไปย่างไปเบิ่งบนคอนดินบล็อกไป
ไปเบิ่งคนดินบล็อกก่อนพี่น้อง
น้องเมฆเลาะ
พระอาทิตย์ก็กำลังตกดินเนาะ
เดี๋ยวทัวร์เธอได้แล้วอะไรมากแล้วพวก
เราไปเบิ่งมา
แม่หลายๆคนเนี่ย นั่นแหละ สนางก็บริเห็ดคลิปลายมือเห็ดคลิปตั้งแต่มือขึ้นเฮือนใหม่ป้าเพลสนางก็บริสู่เห็ด คือว่าแหละสนางก็
มาแล้ว
บ่มีกำลังใจอยากเห็ดนะพี่น้องเอ้ยคนก็ <laughs> บ่มีคนเข้าเบิ่งกะสนางก็สิคอยเฮ็ดเอาเถอะเล็กเถอะละหน่อยแหละมื้อใดว่างก็จังสิเฮ็ด เนาะน้องเมฆเนาะ
แม่น
เอาเห็นยังนะ
หยอกกัน
เดี๋ยวกัน
ปะอยากไปเบิ่งปะ
ไปย่างไว้พุ่นไปย่างหาสาวอ้นน้อยพุ่น มาเด้พุ่น
พระอาทิตย์กำลังตกดินงามอันนี้พี่น้องเอ้ย ไปแล้ว คนซอย
ไปพุ่นทำ
ปะ
อย่างกับเป็นผู้
อย่างกับคืน
อย่างกับขึ้นคนขึ้นรถแล้วไปแล้ว
แม่
แล้ว
สนางมาปากกาอุดหนุนซอยเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเด็กๆกินขนมกินนม ทางนั้นเป็นหน้าบ้าน
ดีมาอุดหนุนซอยหั่นไม่เท่าน้อยน้องน้องเมฆเนาะ
แม่น
ขนมซอย
โดนเลยได้บ่ได้มา ตั้งแต่พูเลย ปิดปลายเลย
แม่น ในมาดุนแล้วเนาะ
แม่น เออเพราะว่าเราอยากมาก่อนมาขายตู้ทางเนาะ
แม่น
เห็นช่างมือนี่จริงน้อยน้อยจริงน้อยน้อยจริงจริงน้อยน้อยจริงน้อยน้อยไว้ จริงน้อยน้อยจริงน้อยน้อยจริงน้อยน้อย
เนี่ยตาหิว
จริงน้อยน้อยจริงน้อยน้อย ฟาดเลยแม่มือนี่จริงน้อยน้อยหักแบะออกได้มือเนี่ยนะ
<laughs>
อ่ะจริงน้อยน้อยจริงน้อยน้อยจริงน้อยน้อยน้อย
แนวเลย
อุ้ยหึนเด้
เห็ดสีผมใหม่บ่นี่
โอ้ยเห็ดแต่พูดแล้วโดนเลยตั้งแต่เมื่อวันที่เท่าไรวันที่20พู
อืม มื้อนี้ก็หากับวันที่20วัน27หนึ่ง
อ
ทิศหนึ่งเลยเนาะ
อกขักมาสีนี่ เด้แล้วแล้วห่านนี่
ขอบคุณครับ น้องแม่ น้องแม่เด้อ สวัสดีพี่น้อง เบิ่งเสียงอีช่างมาอยู่เพื่อนเนี่ย เสียงหลังอ่ะ ก็เสียงหลังงงงงง
กำลังคนเด้อพี่น้อง
ฮะ เสียงหลังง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 น่ะคือบ่ปาก
ไปก็ บ่าวอุ้มเฮา
จ้า อืม
สายสุดโกโกวานี่สวัสดีพี่น้องเด้อ
สบายดีป้าลุงนะลูกสุดโตวะ
จะไปจ้างหรอ
มันจะทงแล้วขนมนี่
สวัสดีจ้าปาลุงทงทงทงนี่
น้องมิวดิถาม
สาม <laughs> น้องมิวสาม
คือว่าคือบอกพวก
หมดสามทง
อยากเก็บไปบ่
น้องใหม่
เราก็จะยังไม่บอก
กำลังคนเด้อพี่น้องเด้อไทย
ยังพี่นี่บอก
หาบ้านเฮานี่ก็ได้
ก็ออกครับ
แล้ว
อยากกินต้มอึ่งกะ เมื่อบ้านก็ถามหาในบ้านว่ามีบ่อึ่งว่าฮึบ่มีว่าปีนี้บ่เห็นเฮาตัวอึ่งว่ะ อึ่งก็โลหนึ่ง90,000แพงกว่าซีน
ต่อนั่นเลยลูก
ว่าโทเหมือนบอก
ต่อนี่
อึ่งโลหนึ่ง90,000แพงกว่าซีน
แต่กี้โลเท่าไหร่เอิ่ง
40
โอ้ยมันแพงนะเขาบ่ขายได้เลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยระวัง ผมมาจับเนี่ยนะขึ้นก่อนแล้วมันต้องขับตีน
นี่มันแห้งเจ็บเนี่ย ยังกระโดดบ่ เฮ้ย
มีอารมณ์นะเดี๋ยวนี้ใครทำงานเดี๋ยว ทางนี้อ้าวนักกันเนี่ย ทางนี้เต้เดียวเดียว
บ่ยิ้มแล้วบ่ยิ้มแล้ว
คึมแล้วนะ
บ่ยิ้มแล้ว
คืมนะ
คึมเยอะ อยากเบิ่งนะโกโก้
เออจะมาอย่างนี้
กำลังคน
จับไปก้อนรถ
ยิ้มยิ้มมาหรอ มันยิ้ม คึมผ้าคึมพ้นแล้วก็มันยิ้ม
เมียว เจ้าจะ
แม่ มันต้องไปหันค่า
เดี๋ยวขึ้นหายทงใหญ่เลย เอายังขึ้นเพียงลูกตีนตัวนี้ฮะ คันบ่เบิ้ง คันบ่ กระถาเอาหนวดแท้บ่ กระถาเอาหนวดตีนบ่
มันกันงาม
นั่นแหละ
และบัดนี้พี่น้องเอ้ย
เมื่อก่อนเข้าใจ เอาเรื่องใครเนี่ย
มันคือ
มันคือ งานแบบนี้
เรียกมาเนี่ย
มันคือว่า
เรียบร้อย
ดีปูนเนาะ แล้วแล้วจะก้อน101มานี่
แล้วก่อนบอก
101มามัน
100
เรียกว่า
สิก่อยังพอ
เบาลงมาเลยคิดข่าวกันมานะคะ
ต่อเลย
สิก่อตัวไหนก็
ก็ภาษาคุณด้วย ก็ทำอะไร ทำอะไรเนี่ย
เห็น
อะไรน่ะอะไรน่ะ
หนัง
ฮะ
เอาหนังมา โอ้สบายดี หนังงัวซอย
ก็แล้วไป
ถือเอานะ ถือเอานางมักร้อย
สิเฮ็ดก้อยหนังบ่
เออเพื่อน
เอ้ย
เจ๊ เจ๊ อ้าว
<laughs>
อุ้มกันซื่อๆโอ้โห
ตกใจ
ยังอะนะ ตกใจมาลูก รถแล่นผ่านมาลูก หัวคืออยาก
สนางมีลูกอีกคนหนึ่งแน่เนาะผู้ชาย
อยากได้อยากได้เอาผู้ชายได้
ว่า
เอาผู้ชายได้หัวจะความคือน้องเมฆเดี๋ยวพ่อเอาดู หัวจะความคือน้องเมฆเดี๋ยวพ่อเอา
คันอุ้มแล้วบ่ให้จักเม็ดเด้เด้
อุ้มมาให้เห็ดอิ่มซิมเดี๋ยว นานหันเอาแผ่นเอาปูมือจะว่าอยากกินนมหรอปะจ๊ะ ลูกหลานอยากกินนมบะ แม่ดิ
ธรรมดาเขาเพิ่นจะหน่อยหยัดเขาบนฐานอยู่แล้วก็หาเอาว่ะ
ไป จ้าง
พากันย่างเลาะพี่น้องเอ้ย เอาน้องเมฆย่างเลาะเนาะ
เบิ้งอุ้มมาทางหนาเนาะ
อ้ายเมฆย่างเลาะ
อะตุง อะตุงอะตุงกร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 ะตุงว้ายบ้านทำลายค่ะ โอ้ยตื่นโหลดบ่ลูก
มักหลิน้ำลาย
หลานตื่นเชียงหล่นบะ ฮะ
ลูกสิ้นน้อยเขาว่า
ชาลาป้าน้อยอันนี้ฮะเอาชาลาป้าน้อยโอ้โห ฮะ จะมั่มอยู่
เอ้ยมิว
พูดเอาลุงกับมาหาแล้วพู เอาลุงมาหาแล้ว ขับไปไหน ขับไปไหนแล้ว
เขาไปไหนมันค่ำมืดไปแล้วพี่น้องเอ้ย ตะเวนกำลังตกดินงามงาม สอง คลิปนี้
คลิปนี้สนางขอลาผีเราบอกไปก่อนเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องสนางพาแซมเด้อจ้าพี่น้องฝากเป็นกำลังใจสนางเด้อจ้า เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายสบายด
บ๊ายบาย
ี